วายวายวาย ฝากถึงอีส้วมแตกนะ อีขี้ข้า อีเหี้ย มีผัวอะไรนะ จดทะเบียนก็ไม่จด ไปเป็นขี้ข้า รับใช้เขาอยู่ที่บ้าน ตั้งแต่ดูดควยยันปลูกผักปลูกหญ้าแดกเอง กูเคยอยู่อเมริกา ทำไมกูจะไม่รู้ สภาพผู้หญิงไทยอย่างมึงอะลำบาก อีสัตว์ อยู่มาจะ 30 ปี ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ ผู้หญิงไทยถ้าไปอยู่เมืองนอกเขาจะได้ผัวดี เขาจะสบาย ไม่ต้องมานั่งปลูกผักแดกอย่างมึง แล้วก็โอ้โห ตอกนู่นตอกนี่ เดี๋ยวหน้าสโนว์ลง อ้าว ต้องขูดสโนว์ ต้องทำนู่นนี่ เอาผักตาย ยกเข้านู่น ยกเข้านี่ ตาย อย่างสภาพอย่างมึงอย่ามาคุยว่าสบายอีดอก ดูสารรูป ทำอย่างงานยังกะจับกังอ่ะ เพราะค่าจ้างมันแพง ผัวมึงไม่มีปัญญาจ้าง แล้วมันก็แก่ มันไม่มีปัญญามาช่วยมึงทำ มึงก็เป็นขี้ข้าเขาไง ทะเบียนก็ไม่ได้ ต้องทั้งอมทั้งดูดควยเขา อาศัยบ้านเขาอยู่ เพราะไม่มีปัญญาอยู่เอง คนถ้าเป็นผัวเมียกันน่ะ ฝรั่งดีๆ มันต้องจดทะเบียนให้เมียมัน อันนี้มึงมันเหี้ยไง เขาถึงไม่จดให้ เล่นการพนันอีดอก แล้วใครได้สะออนมึงเอามาโชว์ มันไม่ใช่เงินมึง ถ้าเงินมึงจริงมันต้องกล้าโชว์ชื่อวันที่ สเตทเมนต์หน้าบุ๊กอีดอก โชว์อย่างนั้นน่ะ อีบ้านนอกใครเขาก็ทำได้ บางคนเขายิ่งโชว์ทำหนักกว่านี้อีก คนมันขี้โชว์ขี้โม้น่ะ มันไม่ใช่ของจริงอีดอก ไม่มีใครไปตื่นเต้นกับมึงหรอกอีสัตว์ โถ มานั่งอุปโลกน์ กูจะไปไหนมาไหนเงินมึงอีสัตว์ กว่าจะ 500 ถวายพระนี่ก็ต้องทำคลิปบอก อีดอกเอ้ย เงินมึงอีเหี้ย ให้ 500 บอก 50,000 เอาไว้ยัดหีเถอะ เอาไว้ซื้อนมให้หลานกินเถอะ จะได้ไม่ต้องมาอุ้มหลานออกมาขอทาน โถ สภาพสารรูป ใครก็เห็นอุ้มหลานออกมาขอทานออนไลน์นะ <laughs> ก่อนจะว่าใครดูสารรูปตัวเองก่อน นั่งอวดรวยอยู่ไม่ถึง 5 นาที เอาขอทานอีกแล้วสติกเกอร์ โถอีดอก เมื่อก่อนหาแดกก็อ้างพระอ้างกู แล้วช่องกูโตขึ้นไม่ใช่เพราะมึงเลยอีดอก ช่องอย่างมึงใครจะไปสนใจ อีกะหรี่แก่ อีกะหรี่ ป.2 สกิลการด่าแม่งหีแต่แต่นั่นแหละ อีควาย อีโง่ <laughs> โง่ไงให้คนหลอกนะ โอ้ ตายห่าละ อีสัตว์เดรัจฉาน ถ้ากูจะหลอกมึงนะ กูต้องหลักล้าน อีสัตว์ อันนี้แม่งเศษเงิน แหม อยากเอาหน้าหิวแสง ก็มึงเอาให้กูไปดูเรื่องคดีมึงไง ค่าหมายจบมึงไงอีดอก นะ ผู้ใหญ่ใจดีของคนอื่นให้กูเยอะแยะกว่านี้ เขายังไม่มานั่งทวงเลย นะ อีส้วมแตก อีจำเลย แล้วตอนนี้ไม่ต้องเสือก อุ้ย เสือกคนนู้นคนนี้ละหวังจะแลกเป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า บุญมึงไม่มีไง ทำมาใกล้สำเร็จแล้วไม่แลกหรอกจ้ะ นะ ต่อให้แลกกัน กูเอาเงินค่าสินไหมเข้ากระเป๋ากูจ้ะ นะ มึงไม่ได้แดกหรอก สลึงหนึ่งก็ไม่ได้ มึงได้แต่เวรกรรมเป็นขี้ข้าไอ้ฝรั่งแก่ๆ กระจอกกระจอก อย่างนั้นเขาเรียกชาวสวนชาวนาอีดอก กูเคยอยู่อเมริกาก่อนนะ จำไว้เลย บ้านเศรษฐีเนี่ยกว้างๆ งั้นชาวสวนชาวนาเขาจ้างตัดหญ้าค่ะ แล้วทำโล้งทำเล้าเขาซื้อเป็นเต็นท์เป็นเหล็กมาโครงมา ไม่ใช่มานั่งตอกไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่อย่างอีแก่กะโหลกกะลาผู้หญิงไทยแก่ๆ จนๆ อย่างมึงแต่ปากดี ขี้โม้นะจ๊ะอีส้วมแตก อีหมายจบไม่มีสิทธิ์ได้มาเมืองไทย โธ่ จะแดกของแต่ละวันนั่นแหละ นั่งขุดออกมา ทำน้ำปลาร้าขายเหรอ ปั้นลูกชิ้นขายแล้ว โอ้ย ถ้าคนหญิงสบายแล้ว คนอยู่เมืองนอกสบายเนอะ ผัวเขาเลี้ยงดีๆ จ้ะ มึงไม่ดูอะ เห็นไหม ดูพี่หนูนาค่ะ เห็นไหม เขามีทั้งบ้าน มีทั้งอพาร์ตเมนต์ของเขาซื้อหมด หลักทรัพย์เขาก็เยอะ ไม่ขี้โม้เหมือนมึงด้วย วันๆ เขาก็นั่งสวยของเขา ไลฟ์สดสบาย ของมึง โอ้โห อยากจะไลฟ์สด อีเหี้ยต้องเช็ดขี้หลาน หลานก็แหกปาก ไม่มีปัญญาจ้างเขาเลี้ยง เลี้ยงหลานไปด้วย ออกมาเห่าหอนไง เหงา ไม่มีใครคุยด้วย บ้านนอกอะ แถวนั้นเมืองของมึงอยู่บ้านนอก มึงไม่ได้อยู่ในเมืองนี่ คนอยู่ในเมืองเขาจิตใจดีกว่า และคนเล่นการพนันมีแต่มึงอะ คนในเมืองรวยๆ เขาไม่เล่นการพนันก็เยอะ อีดอก มึงอีผีพนัน อย่าไปคิดว่าทุกคนเขาจะเล่นการพนันเหมือนมึงนะ แล้วไม่ต้องไปแอบอ้างหรอก ลูกสาวอีแก่อีนู่น เขาเอามาหรือเปล่าอีแก่น่ะ เขารู้สันดานมาแล้วกับมึงอะ เสี้ยมเขาอย่างงู้นนี้หรือเปล่าอีดอก เออ เขาอะจิตใจดี เขาไม่ออกมาอยู่โซเชียลอย่างพวกมึงหรอก ออกมาโยนสติกเกอร์ให้คนนู้นคนนี้ มึงก็อิจฉาเขาหมด อีสัตว์นะ FC ผู้ใหญ่ใจดีคนดีๆ ไม่ต้องไปเอ่ยถึงเขา ไม่ต้องไปคิดว่าจะ โอ้ย จะนู่นนี่ โอ้ย ตายละ เขาคงไม่เข้าไปหามึงแล้วมั้งนะ อีส้วมแตก คนไหนมีเงินนี่ถามหาเขาจัง อีแก่เหมือนกัน โอ้ย สงสัยเคยได้เงินจากเขาแล้วพอไม่ได้มั้ง ตอนนี้เลยอิจฉาตาร้อนกับมึงอะ เที่ยวมุดหลังบ้านคนนู้นคนนี้นะ ผู้หญิงไทยบางคนมันอยู่เมืองนอกนะ มันโง่ไง เจอควยดำๆ เหี้ยสั้นๆ ไปก็หลงใหลได้ปลื้มก็สมน้ำหน้ากันละ มึงก็เหมือนกันนะ ยังไม่ทันได้ควยเลย <coughs> หรือว่าได้ควยแดงๆ แก่ๆ ก็อยู่อย่างนั้นแหละสภาพ กูเคยอยู่เมืองนอกมาก่อน ไม่ใช่กูไม่รู้สภาพชีวิตผู้หญิงไทยที่เว่อร์ๆ นะ โว้ย อย่าให้กูเว้า อย่าให้กูเว้า ก็สมควรละนะ ให้ควยหลอกไปละดีแล้ว ชอบอวย ชอบหิวแสงแล้วก็แฝงกัน แหม อีดอกเอ้ย กูไม่อยากจะด่ามากกว่านี้นะ อีส้วมแตก อีส้วมแตก อีโง่ <laughs> คนสบาย คนสบายก็คุณนายอึ่งไงจ๊ะ เขาจะไปไหนก็ไป จะเที่ยวไหนก็เที่ยว ไม่ต้องมานั่งลำบากเหมือนมึงนะอีดอก นี่เป็นไงกูเที่ยวมา 10 กว่าวันละ เงินมึงเหรออีสัตว์ กูมาเดินเก็บเงินกับลูกหนี้กูเนี่ย กูสบายจะตาย ห้องเช่ากูก็จ่ายล่วงหน้าแล้วเนี่ย เออ นะ เงินประกอบประกันตัวก็มีเรียบร้อยแล้ว ตอนอยู่กับพวกมึงเนี่ย โอ้โห อีเหี้ยเอ้ย ต้องสร้างภาพอวดรวย แต่จริงๆ ไม่มี แต่ตอนนี้ไม่ต้องสร้างภาพอวดรวยค่ะ นะ เงินเต็มถุงอะ กูมาเก็บเงินค่าหย่ากับผัวกูกับทนายเนี่ย ว้าย อย่าให้พูดเลย ว่าตอนนี้มีในถุงเยอะแยะนะ อีดอก อย่าอิจฉากูล่ะ ไม่จำเป็นต้องเอาสลิปปลอมมาโชว์มันมึงหรอก แต่อยู่กินสบายแล้วกัน อยากจะย้ายไปไหนก็ได้ อยากไปเที่ยวไหนก็ไปนะ อีส้วมแตก อีโง่ อีกะหรี่ ป.2 อีพวกมันออกมโน อยู่เมืองนอกยังไงให้โง่ โง่ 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 แหละ กูไม่คบหรอกพวกขี้เหี้ยโง่ๆ อย่างมึงอะ